皆さんこんにちはสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเรียนรูปถูกกระทำด้วยกันนะคะ แล้วก็มาดูหลักการใช้ของรูปนี้ด้วยเนาะ รูปถูกกระทำเนาะ อันเนี้ยมันก็จะมีสอบในระดับ เอ็น สี่ แล้วก็ เอ็น สาม นะคะ ก็ต้องให้แม่นเนาะ ก็จะสอบแล้ว ทีนี้เรามาดูการผันของรูปกลุ่มที่หนึ่งก่อน ทีเนี้ยมันจะมีอยู่สามกลุ่มเนาะ ก็มาดูกลุ่มแรกกันก่อนนะคะ การผัน ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนแถวอิเนี่ยมาเป็นแถวอะแล้วก็เติมด้วยเรมัสนะคะ อะไรที่ลงท้ายด้วยอิอย่างเช่นนะ อย่างเช่นนะก็ซาโซยมัสเนี่ยมันลงท้ายด้วยอิใช่ไหมคะ ก็ให้ให้น้องๆนะคะ เปลี่ยนเป็นวะ เป็นวะตัวนี้เนาะ เปลี่ยนเป็นวะตัวนี้ต้องจำนะคะ ก็เป็นวะแล้วก็บวกกับ เรมัส นะคะ มาดูขิก็เปลี่ยนเป็นคะ ชิก็เป็นซะอะซะ จิก็เป็นทะ นิก็เป็นนะ หิก็เป็นฮะ มิก็เป็นมะ ลิก็เปลี่ยนมาเป็นละนะคะ บวกกับเรมัส มาดูตัวอย่างนะคะ ซาโซยมัส แป๊บหนึ่งนะช็อตโตมาเต ซาโซ ซาโซยมัสก็เปลี่ยนมาเป็นซาโซวาเดมัส ถูกชวน คาคิมัส คาคะเลมัส ถูกเขียน โยโกชิมัสก็เป็นโยโกซาเดมัส ถูกทำให้สกปรก ทาจิมัส ทาทาเดมัส ถูกยืน โยบิมัส โยบาเดมัส ถูกเรียก คามิมัส คามาเดมัส ถูกกัด ชิคาริมัส ชิคาราเดมัส ถูกดุ ถูกด่า แล้วก็ตัวนี้ฟุ ฟูริมัสนะคะ ฟูริมัสก็เป็น ฟูราเดมัส ถูกฝน อ่ะ มาดูตัวตัวอย่างเนาะว่า อาเมนิ อาเมนิ ฟูราเรเต นุเรเตชิมัตตะ ก็คือถูกฝนก็เลยเปียกนะคะ มาดูการผันของกลุ่มที่สองนะคะ อันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะง่ายเลย คือน้องๆตัดรูปมัส แล้วก็เติมลาเลมัส แค่นั้นเอง มาดูตัวอย่างนะคะ ทาเบมัส ก็เปลี่ยนมาเป็น ทาเบราเดมัส นะคะ ตัดมาทิ้งเติมลาเลมัส ถูกกิน คาริมัส ก็เป็น คาริดาเดมัส ถูกยืม โอเชมัส ก็เป็น โอเชราเดมัส ถูกสอน ถูกบอก ชิราเบมัส ก็เป็น ชิราเบราเดมัส ถูกตรวจ อ่า อันนี้เขียนผิดนะคะ <laughs> ถูกตรวจสอบเนาะ คี คีมัส ที่แปลว่าสวมใส่เนาะ ก็เป็น คีราเดมัส ถูกสวมใส่ โฮเมมัสก็เป็นโฮเมราเดมัสถูกชม โซดาเตมัสโซดาเตราเดมัสถูกเลี้ยงดู มิมัสก็เป็นมิราเดมัสถูกดูนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะง่ายเนาะ ไปกลุ่มที่สาม ทีเนี้ยกลุ่มที่สามน้องๆจำแค่ไอ้สองอย่างตัวนี้ก็พอ ที่เหลือมันก็เหมือนเดิมเลยเนาะ ก็เป็นชิมัสก็เป็นซาเรมัสถูกทำ คีมัส คีมัสก็เป็นโคราเรมัสนะคะ ถูกมา เมโมชิมัส เมโมซาเรมัส เรนลัคุชิมัส เรนลัคุซาเรมัส ถูกติดต่อ リサイクルしますリサイクルされますถูกนำกลับมาใช้อีก 利用します利用されますถูกใช้ประโยชน์ โชไต เขียน โชไตชิมัส โชไตซาเดมัส ถูกเชิญ อันนี้ก็เป็น ซังกะชิมัส ก็เป็นซังกะซาเดมัส ถูกเข้าร่วมนะคะ ทีนี้เรารู้หลักมาทวนกันอีกครั้งเนาะ คือตัวนี้ก็ไม่พูดแล้วเนาะ ก็ให้น้องไปจำกันเนาะ ก็อันนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้แล้ว เราก็แค่เปลี่ยนแถว อี มาเป็นแถว อะ แล้วก็ถูกกระทำจนเละก็เป็นไซเลมัสนะคะ สอง ให้น้องๆตัดมัดทิ้งเติมลาเลมัสนะคะ ก็ง่ายอันนี้ ข้อที่สาม น้องๆจำแค่ชิมัส เปลี่ยนเป็นซาเลมัส คีมัส ก็เป็นโคราเลมัสนะคะ ที่เหลือก็ง่ายเลย เปลี่ยนชิมัสก็เป็นซาเลมัสแค่นั้นเอง มาดูหลักการใช้รูปถูกกระทำนะ ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราอะได้รับผลกระทบจากการกระทำของผู้อื่น แล้วก็จากเหตุการณ์ มาดูในอิจิบังข้อแรกนะ ผู้พูดหรือคนใกล้ชิดกับผู้พูดเนี่ยเป็นประธานนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่าง私は先生に叱られましたฉัน ฉัน ฉันเนาะ ถูกอาจารย์ดุนะคะ ตัวนี้ไวยากรณ์ของมันเนาะ ก็จะเป็น ผู้ถูกกระทำวะ คนทำ นี้ แล้วก็กริยารูปถูกกระทำ แค่นั้นเองนะคะ ต่อไปก็เป็นวาตาชิวะอินุสุนัขเนาะ อินุนิเทโอคามาเดมัสตะนะคะ ก็เป็นฉันถูกสุนัข ฉันเนี่ยถูกสุนัขตัวเนี้ยกัดมือ ต่อไปก็เป็นโอโตโตน้องชายเนาะ โอโตโตว่าคาโนโจนิฟุราเรมัสตะ ถูกแฟนทิ้งนะคะ ถูกแฟนทิ้งเนาะ ต่อไปก็มาดูต่อเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งของนะคะ เป็นประธานเนาะ สิ่งของเป็นประธานนะคะ ทีเนี้ยเรามาดูนะคะ อ่า ワインはブドウから作られますตัวเนี้ยมันจะเป็นไวยากรณ์คำนาม คาระสึคุระเรมัส อ้าว แล้วมาต่างจากเดะยังไง คือถ้าผ่านการแปรรูปมานะ ก็จะใช้ตัวนี้ แต่ถ้านำมาใช้ได้เลยเหมือนต้นไม้น่ะ ขีเนาะ ต้นไม้ก็จะใช้เดะนะคะ อันนี้ออกสอบน้องๆต้องจำเลยค่ะ พี่สุจำได้ว่าตอนที่พี่สุสอบอะ เจอ เจอเลย ผ่านการแปรรูปขละนำมาใช้ได้เลย เดะนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่สอง โคโนะคามิว่า คีเดะสึคุราเดมัสตะ ก็คือกระดาษแผ่นเนี้ยถูกทำมาจากต้นไม้นั่นเองนะคะ นำมาใช้ได้เลย เดะ แล้วก็ผ่านการแปรรูปก็ใส่ขละนะคะ สำหรับวันนี้ก็โอเค โอวาดี ก็ขอบคุณสำหรับการชมนะคะ ถ้าพูดเร็วหรือว่า <laughs> ลายมือไม่สวยยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็เจอกันในคลิปหน้า คลิปหน้าพี่สุก็จะทำรูปให้กระทำเนาะ ก็ยังไงก็จะทำให้ทันก่อนจะสอบนะคะ คนที่อยู่ในระดับ เอ็น สี่ แล้วก็ เอ็น สาม ต้องให้ได้นะ ต้องแม่นนะคุณ โอเค สำหรับวันนี้ มาจ้าเน บ๊ายบาย